สำหรับคันนี้นะคะ รุ่น XLT สี่ ประตูนะคะ สีขาวคันนี้นะคะใส่พวกกระจังหน้าเข้าไปเนาะแล้วก็ แม็กยางนะคะ ก็ขอบ ยี่สิบ ค่ะ แต่คันนี้ไม่ได้ยกนะ อ่า พอพอ สังเกตนะคะ พอสังเกตได้ว่าคันที่ยกกับคันไม่ได้ยกเนี่ยมันจะเห็นความความแตกต่างกันนิดนึงเนาะ อ่า แต่ความหล่อก็ยังเหมือนเดิมนั่นแหละ ใครชอบยกไม่ยกนี่ทำได้หมดนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่าการตกแต่งนะคะยังยังมีไม่มากนะคะสำหรับ ตัว Next Gen Ranger นะคะ เพราะว่ารถเพิ่งจะออกเนาะ อ่าเดี๋ยวก็ ทางด้านร้านแต่งอ่ะเขาก็ นำรถไปโมไปทำอะไรแล้วแหละ เดี๋ยวก็อีกหน่อยประมาณเดือน ไม่เกินสองเดือนอ่ะอยู่ว่า น่าจะมีเยอะแล้วแหละนะทนทนรออีกหน่อยเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูตัว ด้านหน้ากันก่อนเลยนะคะ ด้านหน้าเนี่ยอยู่ใส่กระจังหน้านะคะ ซึ่งเป็นตัวอักษร Ford สีดำตัดขาวนะคะ
ลูกค้าถามว่าอยู่สาขาไหน
ปทุมธานีค่ะโอ้ยลืมบอกไปว่าวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเก้า นี้นะคะ ที่โชว์รูมนะคะ เรามีงานเปิดตัวนะคะ Next Gen Ranger นะคะ ซึ่งอยากให้ทุกคนมาได้ลอง test ลองทดลองขับ Next Gen ของเราได้นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่มาทดลองขับที่ศูนย์ของเรานะคะ เรามี Gift Voucher นะคะ เป็นบัตรเชสโก้โลตัสนะคะ มูลค่า สามร้อย บาทนะคะ ให้กับลูกค้าทุกท่านที่มา test รถที่เราเลยนะคะ
โอเค มีคำถามต่อไป ลูกค้าถามว่าอืดไหม ตัวใหม่อืดไหม
อืดไหมอืดไหมหมายถึงตอนออกตัวใช่ไหมคะยุ้ยได้ถามพี่ที่เขาทดลองขับมาแล้วค่ะไม่อืดค่ะ ออกตัวเร็วขึ้นค่ะ อัตราเร่งอยู่ที่เท่าไหร่นะวันนั้น
เผื่อ ว่าอะไร
<laughs> อัตราอัตราเร่งสิบวินาทีหรือเปล่า ที่พี่อ่าพี่เป้เนาะ อ่าศูนย์ถึงร้อยอ่าศูนย์ถึงร้อยสิบวินาทีเองนะคะ ไม่อืดแน่นอนมา test ได้อยากให้ลองนะคะ
ลูกค้าถามว่าเครื่องเท่าไหร่
อ่าสำหรับเครื่องยนต์นะคะสำหรับรุ่น XLT นะคะ เครื่องยนต์อยู่ที่ สองพัน ซีซีค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าค่ะ แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรค่ะ อ่ามาดูที่กระจังหน้านะคะ อย่างที่บอกค่ะ ยุใส่กระจังหน้านะคะ พร้อมด้วยตัวอักษร Ford สีดำตัดขาวแบบนี้ค่ะ แล้วก็ไฟนะคะ ไฟด้านหน้านะคะ เป็นไฟแสงสีส้มค่ะ ไฟ แอล อี ดี ค่ะ ด้านหน้าค่ะ ไฟหน้าค่ะ ไฟ แอล อี ดี นะคะสำหรับรุ่น XLT แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ใส่ตัวครอบไฟหน้าให้นะคะ สีดำด้านค่ะ สำหรับตัว XLT นะคะ ลูกค้าสามารถซื้อแพ็กเกจได้นะคะ ซื้อแพ็กเกจเพิ่มได้ในตัวรถนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจก็สามารถ inbox ทักไลน์เข้ามาได้นะคะ สีขาวค่ะ สีขาวก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะขาวขาวมุกนะคะ สำหรับ Ford Ranger ของเรานะคะ ด้านล่างไฟตัดหมอกนะคะ เป็นการดีไซน์แบบใหม่เลยนะคะ สีไหนก็สวยค่ะสำหรับรุ่น XLT นะคะ มีสีขาวดำ น้ำเงินเนาะน้ำเงินบอลเงิน นะคะ ที่ที่เห็นอยู่ทุกวันนี้นะคะ แล้วก็เทาดำนะคะ
ลูกค้า อ่าลูกเพจถามว่ามีแอร์หลังไหม
แอร์แบ็กใช่ไหม
แอร์หลัง
แอร์หลังอ๋อแอร์หลังมีค่ะมาดูเลย อ่าแอร์หลังสำหรับรุ่น XLT นะคะ อ่าน่าใช้มากๆเลยค่ะ คือแค่รุ่นนี้ก็อุปกรณ์ครบครันแล้วนะคะ ส่วน Airbag นะคะ Airbag ทั้งหมด หก ลูกนะคะ ด้านหน้าก็คือคู่หน้านะคะ แล้วก็ม่านนิรภัย สี่ จุด นะคะ ระบบความปลอดภัยมีเพียบเลยสำหรับรุ่น XLT นะคะ คันนี้นะคะใส่แม็กขอบ ยี่สิบ ค่ะ แม็กขอบ ยี่สิบ นะคะ ออฟเซ็ตอยู่ที่ลบสิบแปดนะคะ แล้วก็ยางนะคะ ยางเป็นยางยาง อาร์ ที นะคะ อ่าอันนี้ก็จะออก คล้ายๆจะ เขาจะเรียกว่าอะไรคล้ายยีราฟแคะปะเออ นิดนึงเนาะ ล้นๆนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าอนาคตอีกหน่อยนะจะมีซุ้มล้อทำซุ้มล้อเข้ามานะคะ อันนี้เป็นซุ้มล้อยังเป็นของเดิมอยู่นะคะ สวยค่ะ สวยมากจริงๆนะคะสำหรับ Next Gen ของเรานะคะ ไฟเลี้ยวนะคะ ต้องไปเปิดข้างหน้าเนาะไฟเลี้ยว เวลาเราเปิดไฟเลี้ยวนะคะ ด้านด้านไฟหน้าจะเป็นแบบไหน ติดไหมเอ่ย ไม่ติดหรอ ที่ต้องใส่กุญแจไว้ ติดยังเอ่ย อ่า ไฟติดแล้วนะคะ โดดเด่นมากๆค่ะ สำหรับไฟหน้าของเรานะคะ อ่า เดี๋ยวมาดูรอบคันนะคะว่าคันนี้มีอะไรบ้าง สำหรับระบบความปลอดภัยนะมีเพียบเลยนะคะคือถ้า พูดวันนี้ <laughs> ว่าน่าจะเลยเที่ยงคืนแหละเนาะ อ่ะ ลองดูก่อนนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะสนใจอยากลองเทสอยากเห็นตัวจริง Next Gen Ranger นะคะมาหาเราได้นะคะมาหาอยู่ได้นะคะวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า เรามีงานนะคะ มาเจอกันของรางวัลของแถมมีเพียบเลยนะคะ
มุกหรือขาวธรรมดา
อะไรนะคะ
ลูกค้าถามว่าขาวมุกหรือขาวธรรมดา
สำหรับ Next Gen ขาวมุกค่ะอืม เป็นลักษณะขาวมุกนะคะสำหรับตัว Next Gen นะคะ
ลูกค้าบอกว่าสวยมากปีหน้าจะซื้อเลโวไปซื้อ จะขายจะขายเลโวไปซื้อ
อะ จะขายเลโวอ๋อนึกว่าปีหน้าจะไปซื้อเลโวสวยแต่พอสวยมากนะอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อุ้ยแอบเห็น โฉม โฉมอะไรนะโฉมโฉม New Ranger กับ อยากให้เปรียบเทียบอยากให้เห็นจริงๆเลยอะว่าแบบ แตกต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยลองแพนไปที่ตัว อ่า New Ranger โฉมเก่าได้เลยนะคะ ดู ดูความแตกต่างนะคะโฉมเก่าเขาจะ ลักษณะคือเขาจะ ถ้าถ้าเทียบกันคือเขาจะเล็กกว่านิดนึงนะคะความกว้างของของตัวรถนะคะเขาจะเล็กกว่านิดนึงนะคะ คือสำหรับ Next Gen เนี่ยเอาไปเนี่ยก็คือ ใส่ชุดแต่งน้อยมากอ่ะก็หล่อแล้วอ่ะไม่ต้องไม่ต้องแต่งเยอะมากอันนี้คือ เนี่ยแต่งแค่เนี้ยยุ้ยมองว่าก็โอเคแล้วนะ ใส่กระจังหน้าเนาะ ใส่กระจังหน้าอ่าแม็กยางโหดๆดูๆแบบนี้เนาะแล้วก็ยกสูงโอเคแล้วอะ เนาะ หล่อมากๆเลยค่ะ อ่าสำหรับ รุ่นอื่นนะคะก็กำลังจะไล่เปิดตัวมาเรื่อยๆนะคะ อย่างรุ่นต่ำเนาะรุ่นที่มันอ่าต่ำกว่านี้นะคะอย่างพวก เอ็กซ์ แอล Plus เอ็กซ์ แอล Plus สี่อ่าสี่ประตูหรือ เอ็กซ์ แอล Plus Cab นะคะกำลังไล่ๆเปิดตัวมานะคะมีนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดรถลงมาที่โชว์รูมนะคะเดี๋ยวจะมาให้ทุกคนได้ดูนะคะว่าเขาหล่อขนาดไหนและน่าใช้ขนาดไหนแต่เขาบอกว่า ช่วงล่างนิ่มมากนะคะอยากให้มาทดลองขับนะคะ ใครมานะคะวันที่ยี่สิบห้าถึงวันที่ยี่สิบเก้านะคะ เรามีของแจกให้นะคะมาเจอกันนะคะแล้วก็มาลองเทสรถกันค่ะมาทดสอบกันนะคะว่า Next Gen เขาดีขนาดไหนคะ ท่านไหนว่างมาหาอยู่ได้เลยนะคะ ค่ะ ท่านไหนนะคะที่กำลังดูไลฟ์สดของยุ้ยอยู่นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้อยู่ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ยุ้ยนิดนึงเนาะแล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะกับ Ford Ranger หรือ Next Gen Ranger ของเรานะคะ ที่ช่องแฟนเพจของยุ้ยค่ะ มาดูความหล่อกันอีกรอบนึงค่ะนะคะสองคัน แล้วไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีนะคะ